อำเภอไหนเป็นยังไงมีความเหมาะสมในการปลูก palm หรือเปล่าปรากฏว่าเออในในคู่มือในในแผนที่ในการปลูก
ครับ
palm น้ำมันเนี่ยระบุว่าจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยมีความเหมาะสมมีความเหมาะสมน้อย
ครับ
เพราะว่าเอ่อคล้ายๆว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ยใกล้เคียงพอที่จะปลูกได้แต่สภาพโครงสร้างดินเนี่ยสามารถที่จะถูกทำลายได้โดยง่าย
ครับ
หมายถึงว่าถ้าหากว่ามีการใช้เครื่องจักรเข้าไปทำงานอะไรเนี่ยสภาพดินก็จะเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่ามันเป็นประเภทดินปนทรายแล้วก็เป็นดินที่ลาดเชิงเขา
ดิน ดินร่วนบนทรายครับ
ครับแล้วก็จากสถิติของปริมาณน้ำฝนเนี่ยน้ำฝนทั้งปีเนี่ยรวมแล้วเนี่ยอยู่ในระดับ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิเมตรเนี่ยก็ยังเพียงพอที่จะเลี้ยงต้น palm แต่ภาวะฝนทิ้งช่วงเนี่ยติดต่อกันนานมากกว่าหกเดือน
ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาของ palm น้ำมันก็คือการขาดน้ำเป็นช่วงระยะเวลานานอย่างเงี้ย palm น้ำมันจะ ช่วงที่ขาดน้ำอากาศร้อนอุณหภูมิสูงเพราะฉะนั้นทางใบของ palm เนี่ยจะปิดเพราะว่ามันต้องลดการสูญเสียน้ำของตัวเองงั้นอุณหภูมิของต้นมันจะสูงขึ้นมันจะสังเคราะห์แสงไม่ได้สังเคราะห์แสงได้น้อยลง
ครับ
แล้วก็ การเกิดทลายการเกิดช่อดอกนี่ก็จะเกิดแต่ช่อดอกตัวผู้ เพราะว่าไม่ สภาพการสังเคราะห์แสงสภาพการปรุงอาหารเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้น palm ที่ไปเจอเนี่ยก็เลยจะเป็น palm ที่มีแต่ทลายตัวผู้ช่อทลายตัวผู้ไม่มีช่อทลายตัวเมีย
เป็น palm พันธุ์ดูใบ ดูได้เฉพาะใบ
อ่า เป็น palm ที่มีแต่ทลายช่อดอกตัวผู้กับใบไม่มีทลายที่เป็นทลาย palm น้ำมันที่จะต้องเกิดจากช่อดอกตัวเมีย palm น้ำมันเนี่ยเป็นเป็นเป็นพืชที่มีทั้งเพศผู้และเพศเมียในต้นเดียวกัน
ครับผม
ถ้าสภาพดินฟ้าอากาศน้ำดินมีความอุดมสมบูรณ์มันจะเกิดช่อดอกตัวเมียมากช่อดอกตัวผู้ที่เกิดขึ้นเพียงแค่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะช่วยในการผสมเกสรให้เกิดเป็นทลาย palm น้ำมันขึ้นมาแต่พอทั้งสวนเนี่ยเจอภาวะแล้งทิ้งช่วงนานเนี่ยเกิดแต่ช่อดอกตัวผู้มันก็เลยมีแต่ช่อดอกตัวผู้ทั้งสวน นับดูแล้วมีเพียงสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่จะเกิดตัวทลาย palm น้ำมันขึ้นมา
ถ้าถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่อุบลที่ ฝ่ายราชการก็ดี
ครับ
ฝ่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับจังหวัดก็ดีส่งเสริมให้ปลูกสถานการณ์วันนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่พวกเราต้องช่วยกันคิดแล้วว่าจะจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง เพราะว่าผมมองว่ายาวๆ
ครับ
การส่งเสริมจากภาครัฐซึ่งก็จะคล้ายๆกับเรื่องโครงการส่งเสริมให้พี่น้องเลี้ยงวัว
ครับ
แล้วตอนหลังก็เป็นวัวพลาสติก แล้วก็เป็นการทำร้ายพี่น้องเกษตรกรตรงนี้ก็
ถ้า ครับ
เรื่องนี้ทางทาง ทางทางฝ่าย ภาครัฐโดยฝ่ายวิชาการเนี่ยผมกังวลใจกับการทำภารกิจหน้าที่อยู่ในฐานะที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน
ครับผม ครับ
แต่แต่คณะที่เป็นคณะที่ลงลึกจริงๆคณะที่เป็นองค์กรภาคเอกชนตรงนี้ผมผมให้น้ำหนักมากกว่าในการแก้ไขปัญหาชาวบ้านนะครับ ครับ
คือในในสภาพที่เห็นตอนตอนปัจจุบันตอนนี้นะครับเอ่อ palm ที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยข้อมูลล่าสุดว่าปีที่แล้วเนี่ยมีอยู่ประมาณเกือบเอ่อ เก้าพัน กว่าไร่เกือบหมื่นไร่แล้ว
ครับ
แล้วก็ภายในปีนี้เนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นอีกรวมแล้วจะถึง สามหมื่น ไร่ทีเดียวเรียกว่าถ้าหากว่ามันสามารถให้ผลผลิตได้ปกติเนี่ย
ครับผม
ก็จะเป็นรายได้เป็นปริมาณของน้ำมัน palm จำนวนมหาศาลที่เกิดขึ้นในจังหวัดอุบลราชธานี
แน่นอนที่สุดครับถ้าหมายหมายถึงว่าถ้าเผื่อว่าให้ผลผลิตจริง
ถ้าให้ผลผลิตจริงใช่ครับ
ก็จะเป็นประโยชน์ ครับแต่ถ้าไม่ให้ผลผลิตจริงช่วงระยะเวลาการปลูก palm จะใช้ระยะเวลามากด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีห่วงระยะเวลาสามปีห้าปีให้ผลถึงจะให้ผลผลิต
ทีนี้ palm น้ำมันเนี่ยเอ่อการการที่จะให้เกิดตาดอกเนี่ยมันเกิดตั้งแต่วันแรกที่เอาเม็ด palm มาเพาะลงในถุงเลย
ครับ
มันจะใช้เวลาในการพัฒนาไปถึง สี่สิบสี่ เดือนเพื่อที่จะออกมาเป็นตัวช่อทลาย
ครับ
นะครับแต่เนื่องจากว่ามันประสบภาวะแล้งมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราย้อนหลังกลับไปเนี่ย
ครับ
มีการมีการประสบปัญหาเรื่องเอ่อความแห้งแล้งอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเพราะฉะนั้น ในช่อทลายดอกตัวผู้ดอกตัวเมียที่เกิดขึ้นหรือทลาย palm ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย
ครับ
มันจะย้อนหลังไปถึงสองปีครึ่งสามปีสี่ปี
เอ่อ
ก็คือความแห้งแล้งที่มันเจอมาแต่ในอดีต
สะสมมา
สะสมมาแล้วก็เกิดมาเป็นช่อดอกในวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นปุ๋ยที่เราให้เนี่ยอาจจะย้อนหลังไปสักหกเดือนที่จะเป็นทลายว่าทลายสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์แต่การเกิดดอกตัวผู้หรือดอกตัวเมียเพื่อให้เป็นทลาย
ครับ ครับ ครับ
palm หรือเป็นดอกเป็นช่อดอกตัวผู้เนี่ยมันจะย้อนหลังไปนานมาก
ครับ
เป็นเวลาสองปีครึ่งสามปีทีเดียวเพราะฉะนั้น
ครับ
ปัญหาที่เห็นชัดในวันนี้ที่ว่า palm ควรจะให้ผลผลิตแล้วเนี่ยก็คือมันจะย้อนหลังกลับไปเมื่อสองปีครึ่งสามปีที่แล้วอันนั้น
ครับผม
เพราะฉะนั้น ปัญหาของการปลูกเนี่ย มัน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 ต้องมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่การแก้ที่การปลูก
ครับ
ก็คือต้องมีการปรับสภาพโครงสร้างดินให้สามารถเก็บความชุ่มชื้นไว้ให้เพื่อให้ palm เนี่ยไม่ตกอยู่ในภาวะขาดน้ำเป็นระยะเวลานาน
ครับ
แต่ถ้าหากว่าจะนึกจะปลูกโดยไม่ได้มีการปรับโครงสร้างดินรองรับปัญหาแล้งไว้เลยเนี่ยก็จะมีปัญหาอย่างที่เจอในวันนี้
ทั้ง
นะครับ
ผมที่ผมกังวลใจคือนอกจากเรื่องโครงสร้างดินแล้วเรื่องของภูมิประเทศ
ใช่ครับ
ของของของที่อุบลหรือหรือที่อีสานเนี่ย
ครับ
ความชุ่มชื้นของอีสานกับความชุ่มชื้นของทางภาคใต้ต่างกัน พอความชุ่มชื้นต่างกันการนับหนึ่งของ เมล็ดพันธุ์นับหนึ่งของต้นตั้งแต่แรกเลย
ครับ
ซึ่งจะสะสมสะสมความสมบูรณ์ของต้น
ใช่ครับ
แล้วก็จะให้ทลายในที่สุดนี่มันต่างกัน
ครับ
มันต่างกันตลอดห่วงเวลาแล้วที่อีสานมันยังมีช่วงของฝนทิ้งช่วงนานเหมือนอย่างที่ท่าน
ใช่ครับใช่
ท่านบอก ตรงนี้ก็จะให้ให้ให้ผลผลิตที่ต่างกันละ ถ้าส่งเสริมกันต่อไปอย่างนี้ ปัญหาจะตกกับพี่น้องพี่น้องเกษตรกรพอสมควรอยู่ ทางทางทางฝ่ายพวกเราซึ่งทำงานเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนโดยตรงมาโดยตลอดที่เป็น เอ็น จี โอ เนี่ยมองแนวทางการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จะลงทุนปลูกปาล์มมาแล้วหรือคนที่คิดกำลังจะลงทุนต่อไปยังไง
ครับ วิธีการแก้ปัญหาการปลูก palm ในสภาพที่พื้นที่ดินไม่มีความเหมาะสมเราพูดถึงดินไม่มีความเหมาะสมนะฮะเนื่องจากอุบลราชธานีเนี่ยถูกพิจารณาแล้วว่ามีปริมาณน้ำพอที่จะปลูก
ครับ ครับ
palm ได้แต่เกิดจากมีภาวะฝนทิ้งช่วงยาวนานแล้วก็
ดิน
สภาพดินเป็นดินปนทรายนะครับเป็นดินลาดเชิงเขาที่ไม่สามารถกักเก็บน้ำได้เป็นเวลานานเพราะฉะนั้นจะต้องแก้ที่การปรับสภาพดินนะฮะในในภาคใต้เองก็ดีในพื้นที่ที่เป็นดินเป็นป่าดินทรายแล้วก็ไม่มีความเหมาะสมเนี่ยสิ่งที่เกษตรกรจะต้องทำก็คือจะขุดหลุมปลูกขนาดใหญ่
ครับ ครับ ขุดหลุม
ขุดหลุมปลูกขนาดใหญ่สามเมตรสี่เมตรลึกหนึ่งเมตรนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็เอาทลาย palm เนี่ยมาปูพรมลงไปเลย
อ๋อ
เพื่อให้ทลาย palm ใส่ลงไปแล้วก็ค่อยเอาดินหน้าดินเนี่ยใส่ลงไปทีหลังเพราะฉะนั้นทลาย
ครับ ครับ
palm เนี่ยก็จะไปเอ่อเน่าเปื่อยผุพังกลายเป็นสารอินทรีย์ที่ช่วยอุ้มดินเอ่ออุ้มความอุ้มความชื้นอุ้มน้ำไว้เพราะฉะนั้นเอ่อพอเอา palm ลงไปปลูกเนี่ย ทลาย palm เหล่านั้นเนี่ยมันจะมีการเน่าเปื่อยแล้วก็ยุบตัวแล้วก็เป็นสารอินทรีย์ที่ช่วยช่วยปรับสภาพดินให้กลายเป็นดินเหนียว
ครับ ครับ ครับ
เอ่อสามารถที่จะช่วยกักเก็บน้ำไว้ได้แล้วก็จะทำให้
ครับ
palm เนี่ยทนทนความแห้งแล้งทนภาวะฝนทิ้งช่วงได้นานขึ้นแต่ว่ามันจะต้องมีการลงทุนที่สูงขึ้นในส่วนนี้อย่างเช่นค่าค่าที่จะจ้างรถมาขุดหลุม
ครับ
หรือว่าตัวสารอินทรีย์ตัวทลาย palm เปล่าๆซึ่งในภาคอีสานยังไม่มีเนี่ย
ไม่มี
ก็อาจจะต้องหาเป็นตัวเอ่อฟางหญ้าหรือว่าเอ่อมูลสัตว์ต่างๆมาช่วยในการปรับสภาพดิน
อย่างเช่นตอนนี้ถ้าผมดูปริมาณน้ำฝนที่อุบลประมาณพันพันสามถึงพันห้า
ครับผม
พันสามร้อยมิลลิเมตรถึงพันห้าร้อยมิลลิเมตรต่อปี
ครับ
แต่ palm นี่ยิ่งโตขึ้นยิ่งจะใช้น้ำมากขึ้น
ยิ่งใช้น้ำมาก
พอยิ่งใช้น้ำมากขึ้นแล้วอีสานมีมันมีช่วง ที่เป็นช่วงหน้าแล้งที่ทอดทอดช่วงเวลายาวๆตรงนี้จะเป็นปัญหาไหม
ช่วงยาวนานครับ เป็นปัญหาครับในภาวะที่ฝนทิ้งช่วงแล้งมากๆเนี่ยทางภาคใต้เนี่ยถ้าเกิดว่าปีไหนแล้งมากกว่าสามเดือน
ครับ
ในทันทีที่เข้าเดือนที่สี่เนี่ยต้น palm จะเริ่มทางหัก
ทางหักอืม
นะฮะ ต้น palm จะทางหักเอ่อ จะเริ่มทลาย palm เนี่ยที่จะเริ่มติดลูกนี่ก็จะทิ้งลูกเพราะว่าไม่มีน้ำเลี้ยงลำต้นนะฮะจะเริ่มทิ้งลูกแล้วก็ถ้าหนักมากกว่านั้นก็คือต้น
ครับครับ
palm ก็จะตาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเอ่อเมื่อ
ขนาดขนาดทั้งใต้ยังตายเลยนะ
เมื่อเมื่อ นั่นนั่นในต้น palm ที่อายุมากเป็นเอ่อเป็นสิบปีแล้วเรียกว่าโตเต็มที่แล้วนะฮะการกินน้ำเนี่ยค่อนข้างเต็มที่เราประมาณกันว่าวันหนึ่งถึงสองร้อยลิตรต่อต่อต้นต่อวัน
ครับ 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 สองร้อยลิตรเลยนะ
เพราะว่ามันมีใบมากซึ่งมันก็จะต้องใช้ในการสังเคราะห์แสงแล้วก็ดูดน้ำมาเลี้ยงลำต้นมากในวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
palm ยังมีต้นเล็กอยู่มันก็มีการใช้น้ำน้อยนะครับแต่ในอนาคตเนี่ย
ครับ
palm ที่โตมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะขาดน้ำอย่างหนักอย่างรุนแรง
ถ้าขาดน้ำก็ไม่ไม่ให้ผล
ไม่ให้ผลแล้วก็ถ้าขาดมากจริงๆก็คือถึงตาย
ไม่ให้ทลาย ถึงตายเลย
สิ่งที่น่ากลัวก็คือ palm จะยืนต้นตายเป็นทุ่ง ถ้าหากว่าปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไข แล้วก็เกษตรกรในรายที่จะเริ่มต้นปลูกใหม่เนี่ยจะต้องคิดถึงข้อนี้แล้วก็แก้ปัญหาข้อ
ครับ